การเราเองเนี่ยจะสามารถเป็นอะไรเป็นใคร สร้างชีวิตแบบไหนก็ได้นะคะ ถ้าเรารู้ข้อแรกคือนะเราคือเนี่ยเขาบอกเลยว่า be a creator of your world หมายความว่าเราเป็นผู้สร้างในโลกของเราเอง ส่วนใหญ่เราปล่อยให้คนอื่นมามีอิทธิพลต่อชีวิตเรานะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าชีวิตมันก็ ไหลไปตามกระแสของสังคม แต่ถ้าวันนี้เรามีสติอย่างมากพอนะคะ มีสติดีๆเนี่ยเราเองนั่นแหละเป็นคนกำหนดชีวิตเราทุกสิ่งอย่าง เราสร้างเสร็จไม่พอสิ่งที่เราต้องทำอีกอันหนึ่งคือเราเองเนี่ยเราต้องเป็นคนที่รับผิดชอบ 100% คือไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีก็ตามนะ ตอนเนี้ยไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดี คุณคือผู้สร้างจากการที่คุณรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม การรับผิดชอบชีวิตหมายความว่าอะไร ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มันคือผลจากตัวคุณเอง อย่าไปโทษคนอื่น อย่าไปโทษสถานการณ์ อย่าไปโทษอะไรก็ตาม เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มโทษคนอื่น มันหมายถึงว่าคุณยกอำนาจเหล่านั้นให้กับคนอื่นไปแล้วเรียบร้อยการที่อยากจะถ้าคุณมีอำนาจในมือคือการที่ฉันจะต้องแบบถ้าคุณรู้ว่ามันผิดพลาดคุณต้องฟิกด้วยตัวมือต้องแก้ไขด้วยมือของคุณเองนะไม่งั้นเนี่ยถ้าคุณบอกว่าคนนั้นคนนี้พลาดแล้วบังคับให้เขาแก้ไขมันไม่ได้ แต่ตัวของคุณเองเนี่ยสามารถที่จะบอกได้ถูกปะนะคะ ฟ้ามีตา ROV บอกใช่ฟ้ายังมีตาเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟัง <laughs> ดึกแล้วนะคะสวัสดีสวัสดีอ่ะเรียกกับครูไม่เบื่อเลยอ่ะเข้ามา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 นะคะอ่ะจิมมี่พัทยาหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าโอเค ตามกันมาจากในกลุ่มแหละถ้างั้นเราพูดต่อเมื่อไหร่ที่เราอยากมีอำนาจอยากสร้าง 100% อย่ายกอำนาจนี้ให้กับใครดังนั้นชีวิตเรา 100% เป็นคนรับผิดชอบนะคะอย่าแม้กระทั่งเราทำตอนนี้ทุกคนเป็นแบบนี้เยอะมากเลยนะ คือเราตัดสินใจที่จะทำธุรกิจนะอะไรก็ตามหรือจะสร้างเป็นอาชีพอะไรก็ตามของเราเองพอเจ๊งขึ้นมาพอไม่ประสบความสำเร็จขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นมาแล้วก็โทษคนอื่นการที่คุณทำ stage เนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะไม่สามารถ move on ได้เลยคุณจะยังวนเวียนอยู่กับวงจรนั้นน่ะที่คุณไม่สามารถพัฒนาตัวเองขึ้นได้เพราะว่ามัวแต่โทษคนอื่นที่ฉันเจ๊งก็เพราะเธอนี่แหละเพราะฉันเจ๊งเพราะ partner ฉันไม่ดีฉันเจ๊งก็เพราะว่าเธอเนี่ยไม่ยอมขายของฉันเจ๊งก็เพราะนั่นนี่นู่นแต่ไม่ทุกคนผิดหมดยกเว้นตัวเอง ถ้าแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณเองจะประสบความสำเร็จยากเพราะว่าไม่รับผิดชอบชีวิตตัวเอง 100% สุดท้ายเนี่ยการที่คุ้มค่าที่สุดคือลงทุนกับตัวเองดังนั้นวันนี้เนี่ยถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จเป็นโอ้โหปิดประตูเลยไม่ ชาตินี้จะไม่จนเลยนะก็คือรวยตลอดชีพแบบพูดง่ายๆนะคะคือสิ่งนี้เลยนะคะคือการที่คุณเองจะต้องลงทุนกับตัวเองลงทุนกับตัวเองหมายความว่าอะไรอะไรบ้างล่ะที่ต้องลงทุนนะหนึ่งลงทุนความรู้ของตัวเองนะคะคุณเองเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะเรื่อง mindset ที่สำคัญนะคะอาการที่เราขาดเงินตอนนี้อาการที่เราไม่มีเงินหรืออาการที่เรายังใช้เงินได้แบบยังไม่ได้เท่ากับที่เราอยากใช้ได้ตอนนี้มันคืออาการหนึ่งเท่านั้นเองนะแต่มันไม่ใช่โรคนะมันเป็นอาการแค่มันเป็น mindset ตอนนี้ของคุณนะที่มันยังเป็นแบบ mindset ระดับนี้คุณเลยมีเงินขนาดนี้สิ่งที่คุณอยากจะแก้ได้คือคุณต้องขยาย mindset ขยายกระถางสมองค่อยๆขยายความเชื่อเรื่องการเงินศึกษาเรื่องการเงินให้มากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ต่อไปเนี่ยโลกภายนอกก็จะ relate กัน ก็จะเชื่อมกัน ก็จะไปในทางเดียวกัน วันนี้ถ้าเราในเงินในมือไม่เยอะ แล้วถ้ามันมีแบบเดี๋ยวมันมีบ้างไม่มีบ้างมีบ้างไม่มีบ้าง สิ่งที่คุณต้องแก้เลย ไม่ใช่การที่แบบเฮ้ยวิ่งไปทำงานมากขึ้นนะ คือโอเค คนทั่วไปอาจจะคิดว่าเฮ้ยต้องทำงานที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ไม่ สิ่งที่ต้องดูอันแรกกลับมาดู mindset ตัวเองว่าเฮ้ยวันนี้อะไรที่ฉันยังไม่รู้บ้าง คนที่ทำงานหนักที่สุดเนี่ยคือคนรวยอ่ะป่านนี้คนแบกข้าวสารรวยไปแล้วครูไม่ได้ดูถูกเขานะ แต่หมายความว่ามันไม่ได้หมายความว่ายิ่งทำงานหนักมันยิ่งได้เงินขึ้นมากขึ้นไม่ใช่ ถ้าวันนี้เรามีอาการที่มันไม่พอ เราสิ่งที่ต้องทำก็คือกลับมาดู mindset ตัวเอง แล้วขยายกระถางสมองเนี่ยขยายให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะรับเงินได้มากขึ้น ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่คุณต้องทำคือ invest in yourself คือค่อยๆนะคะพัฒนาสมองอันที่หนึ่งนะคะ invest อะไรอีกนะคะพัฒนาเรื่องของความคิดพัฒนา invest อะไรอีกกับตัวเอง ตัวเราอะนะคะเราควรจะเป็น the best version หมายความว่าอะไร อย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัว <laughs> นะคะเราจะประสบความสำเร็จอะไม่มีคนไหนเลยที่แบบโอ้โหแบบเห็นเศรษฐีระดับโลกแล้วแบบ สิ่งที่ต้องทำก็คือว่าเรา invest ตัวเองนอกจากเรื่องของ mindset แล้วอะตัวเราการแต่งตัวการแต่งกาย ก็ต้องดูด้วยนะคะ สิ่งที่สำคัญคือเราไม่ได้แต่งกายให้ใครเห็นเท่ากับตัวเองเห็นพอเราเห็นตัวเองในสภาพและร่างที่ดีเนี่ยเข้าใจป่ะมันก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยมันอยากทำอะไรขึ้นมา มันมีแรงบันดาลใจขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยเวลา invest yourself เนี่ยมัน invest แค่ยังไง ไม่ใช่ invest แค่เรื่องอันนี้นะ ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งกายและใจ วันนี้คุณต้อง invest เรื่องของกินที่เข้าไปอยู่ในร่างกายตัวเองก็ต้อง invest นะคะ หลายคนบอกว่าเอ๊ะอาหารเสริมจำเป็นไหมนะแล้วแต่คุณเลยแต่สิ่งที่สำคัญนะ ถ้าคุณทานอาหารดีๆ ได้ทุกมื้อไม่เป็นไร จริงๆแล้วเนี่ยอะไรที่เอาเข้าร่างกายมันคือการลงทุนกับตัวเองเหมือนกันดังนั้นเนี่ยอาหารเลือกอาหารดีๆ เข้าร่างกาย น้ำเลือกน้ำดีๆ เข้าร่างกายเครื่องสำอางต่างๆ เลือกทุกอย่างดีๆ ให้กับตัวเองนะคะเพราะว่ามันก็คือเนี่ยมันคือการลงทุนอย่างหนึ่งเหมือนกัน เพราะเราใช้ร่างทำงานนะคะ เรามีจิตวิญญาณที่สูงส่งใช่จริง แต่ว่าเราต้องใช้ร่างในการ express ออกไป <laughs> เราต้องใช้ร่างในการส่งออกนะคะ ส่งออกข้อมูลต่างๆ ถ้าร่างไม่ดีไม่ได้นะคะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องดูแลเขาด้วยนะคะ ทั้งร่างกายและจิตใจ เวลาที่เราป่วยอะไรขึ้นน่ะ ถามว่าตอนเกิดมาเราป่วยปะ เราไม่ได้ป่วย แสดงว่าในขณะระหว่างทางการเดินทางมาเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้เราป่วย อะไรที่ทำให้เราป่วยมากที่สุดคือความคิด ดังนั้นถ้าความคิดทำให้เราป่วยได้ แสดงว่า ความคิดก็ทำให้เราหายได้ และความคิดก็ทำให้เราเจริญรุ่งเรืองได้ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่ใครมาเจอครูขนาดบางคนเนี่ย เหมือนคนมาเจอครูแบบหลายคนมา private บางคนถึงขั้น take ยาที่เป็นอะไรนะโรคซึมเศร้าอะนะซึ่งครูก็บอกว่าโอเคเข้าใจได้ว่าบางทีมันต้องไปปรับสารเคมีนั่นนี่นู่นแต่เราสามารถที่จะผลิตสารเคมีดีๆเองได้นะเราสามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะคะให้ self healing ได้นะคะโดยที่ มีบางคนหายเลยหายขาดจากการเป็นโรคซึมเศร้านะคะโดยการที่ใช้จิตตัวเองเนี่ยรักษาตัวเองนะคะใครที่แบบคิดว่าตัวเองเป็นอะไรพวกนี้ซึมเศร้าอยู่เป็นนั่นเป็นนู่นเป็นนี่เริ่มจากการนิยามตัวเองใหม่ก่อนอย่าลืมนะอันข้อที่1บอกว่าคุณเป็นผู้สร้างดังนั้นคุณนิยามตัวเองใหม่ก่อนว่าคุณคือคนแข็งแรง เซลล์ของฉันเนี่ยเกิดขึ้นทุกวันเลยดังนั้นเนี่ยเซลล์เกิดมาใหม่มันแข็งแรงไม่มีเซลล์ของโรคซึมเศร้าแล้วมีแต่เซลล์ของความร่าเริงแจ่มใสไม่มีเซลล์ของการเป็นโรคเรื้อรังแล้วมีแต่เซลล์ที่เกิดมาแข็งแรงสมบูรณ์ไม่มีเซลล์แห่งความแก่แล้วมีแต่เซลล์ของความอ่อนเยาว์ในทุกๆวันดังนั้นสิ่งที่สำคัญเรื่องนี้เลยนะคะคือสิ่งที่เราเองต้องบอกตัวเอง ว่า นิยามตัวเองเนี่ยสำคัญ